สบายดีทุกคน่วงนี้นี่ก็เป็น่วงอันมากมาปลาอันพลไม้ไมป่าเนาะล้วก็อันเห็ดนี่กําลังออกไา่เต็มเลยฮะน่ะผู้ใดที่ว่าอันเข้าไปเก็บอันพลไม้ป่าเก็บเห็ดนี่ก็แมนอยู่ในป่านี่ได้เงินเป็นแสนบาท่นแหละเนาะมีลายป่าที่ว่าอันทุกคนสามารถเข้าไปเก็บได้มื้อนี้นี่ก็เลยว่าอันสิผ่าไปเบิ่งอันราคามากมายอันอยู่ในอันท้องตลาดเนาะอยู่อันซปเปอร์มาร์เก็ตไกลๆบ้านนี่แหละว่าอันราคามันจะเป็นเอาได้เดี๋ยวเป็นเอาได้ฮะน่ะเขาไปเบิ่งพร้อมกันเลยเนาะ เดี๋ยวนี้นี่ก็มาฮอดอันมาเก็ตแล้วเนาะตัวนี้นี่ก็บบุญใหญ่ปั่นได้ฮะน่ะต่โซนนี้นี่ก็จะเป็นโซนอันที่ว่าเขาวเจ้าไข่พ่ละไม่ปลาฮะน่ะก็จะมีแต่โซนนี้นี่แหละที่เขาเจ้าวางไายแล้วก็อยู่ในนี้ก็จะมีอันน้ำมักไม้แล้วก็จะมีอันสมูทตี้ค่อยนี่มากเก็ตอันสมูทตี้ไล่ได้เนาะมือนี้นี่สิลองตัวนี้ราคาให้มันสองจุดสี่สิบเก้าเออโลฮะน่ะแล้วก็จะมีอันเรดเบอร์รี่เรดเบอร์รี่ตัวน,นี้นี่ราคาอัน กองตัวนี้มัน3 6ำจุดหกสิบเก้าส่วนตัวนี้นี่ก็จะเป็นอันบูเบอรีปลาเนาะอันราคาในกาถ้าอันบพิแล้วมันอันสี่จุดสิบห้าเอโลฮะนะก็แซ่บดีได้ตัวนี้กะแล้วก็จะมีอันเบอรีไล่ไล่อันอยู่เนาะมันมีไล่ประเภทส่วนตัวนี้นี่ก็เป็นอันบูเบอรีคือกันแต่ว่าตัวนี้ท่านจะเป็นอันที่ว่าอันของส่วนเนาะกับน้อยตัวนี้นี่นะก็จะมีอัน กับเอาใหญ่เด็กะแล้วแต่คืออันกับตัวนี้นี่จะแมนฮันอันอยู่อันซ้ำรอยกลามเนาะ3.39จุเอโลจะเป็นอันข้องส่วนหน่วยมันฮันจะใหญ่กว่าอันตัวอันบูเบรีปลาส่วนตัวนี้นี่ก็จะเป็นอันคลาวเบอรีเนาะสีเหลืองนี่ราคาจะแพงไล่ซ่องคิดหนึ่งเนียนหกจุดเกเอโลนะ ตัวนี้นี่ก็จะเป็นดอกไม้เนาะดอกไม้นี่ก็จะเป็นอันสั้สนงามไร้อดอกไม้กลิ่นใดนี่นะก็จะมีสี่ม่วงใครคือกับอันดอกอันสั้นเลยเนาะอันตัวนี้นิดหนึ่งคิดท่านันซ่องจุดอันสามสิบห้าเออโรยังบ่เคยกินจากเธอบ่หูว่าเขาเจ้าออาไปเห็นย่งกินราคามากไามอยู่ในอัน ตลาดนัดกับอันซูเปอร์มาร์เก็ตนี่ก็จะต่างกันแล้วแต่ผู้คาาที่ว่าเขาเจ้ากาหนดเองเนาะคืออันนี้นี่หยุดในตลาดนัดเห็ดมันปูจากซีนี้กันถ้าตัวไม่นี่ก็จะแผงตัวเก่าก็จะทึกหลงเนาะอันนี้ก็จะเป็นอันบลูเบอรี่นี่แหละเนาะคือตัวนี้นี่ขาเจ้าขายเป็นลิรเป็นจอกที่ว่าเอาเฮีนยนข้าเจ้าให้หลยการการว่าแผงกับว่าแพงเอาว่าแผงกับว่าแพง แล้วก็จะมีอันบูเบอรีปลาเนาะคือตัวนี้นี่ราคาซ้ากับตัวบูเบอรีห้องส้วนเลยเนาะหนึ่งลิตรนี่จะแมนยวนเจ็ดเอโลสตอเบอรีร่ก็มีแดงซ้าเลยคือ,อยูนี่เราจะเห็นตัวอันเรดเบอรีนี่จะทื่อกว่าอันบูเบอรีเนาะราคาก็มีแต่อันห้าเอโละนะ่ะก็เทอว่าบา,บาแพงเนาะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอันทัวรันเตาอัน,อนเห็นฟรังก็จะมากินดิบๆแบบสดๆเลยนะ่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นอันเรดเบรีเทวค้าาค่ายเป็นแกดเจียแบบนี้นี่เลยราคาอนันนี้นี่ถ้าเค้าลค่ายอยู่ในห้างสรรพสินคา้านี่ราคาจะแพงขึ้นเลยแพงแท้แพงวา่าคือเฮดมันปูนี่ถ้ามันตัวไม่ล้วมันอัน17เอโรพูนะถ้าอยู่ในตลาดท่านมีแต่สิบซองเอโรเนาะซวงนี้นี่ก็ถือว่าเป็นซวงสุดท้ายของอันหน้าฮ้อน เป็นซวงเก็บเกีียวเนาะผักละมากมายหั่นจะทื่อแล้วก็มีหฮั่นเลือกไลนะ่ขนาดไล่คนก็นจะเซืออ่อเทว่าเขาเจ้าปูข่ายอันอยู่ในฟินแลนด์นี่เลยเ,เดี๋ยวนี้ข้าก็สีเอาตัวมาักอางุ่นนี่ไปกิ่นก่อนเนาะคือตัวนี้นี่ก็จะเป็นเครื่องรู้ราคาก็เป็นอัน่องจุดสี่สิบเก้านะลูกใส่หั่นมากินไล่มันแซบดีนะ มากอันนี้นี่กระุงหูซื้อได้ว่ามันมากยังฮะน่นนะทางในฮันจะเป็นสีแดงซามคลายคือกระปันมักอันเดืออันแข็มนำฮนะน่ะ เดี๋ยวนี้นี่การไปอันตลาดมาแล้วแล้วเนาะไปซูเปอรม์มาร์เก็ตมาแล้วเราลัลกสิเตรียมตัวอันกลับบ้านมีอันแพนสิเป็นนอกตื่ค่ะนะเดียวอันข้ออนุญาตจบคลิปนี้ก่อนเดอ้อสุดท้ายนี้อันฝากซวยกดติดตามซองเศร้าเหล่นะพิแรนด์านเอเด,อเดอ้อขอบใจล้าลาที่เข้ามาติดตามหับสมแล้วพบกันใหม่ในะคลิปต่อไป